สวัสดีครับ ผมชาติจากช่อง Diy bychat เมื่อเดือนที่แล้ววันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับ มีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ Magnetic Contactor เขาถามว่า Magnetic เอส ที หนึ่งสอง กับ Magnetic พี เอ เค หนึ่งหนึ่ง เจ ต่างกันอย่างไร ใช้ไฟสามเฟสกับไฟบ้านในตัวเดียวกันได้ไหม ผมก็เลยนำคำถามพวกนี้นะครับ มาทำคลิปเพื่อแชร์แบ่งปันความรู้ ให้คนที่ยังไม่รู้ได้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ Magnetic Contactor เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่ตัดต่อวงจรไฟฟ้า เป็นการทำงานด้วยสนามแม่เหล็ก เมื่อเขาทำงานหน้าสัมผัสก็จะต่อไฟ แล้วส่งไปยังโหลดที่ควบคุมไฟฟ้าและเครื่องจักร การทำงานก็จะคล้ายๆกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนประกอบที่ต้องประกอบเข้าด้วยกัน ก็จะมี Overload Relay เป็นตัวข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ตัดกระแสไฟออกจากระบบ เมื่อกระแสไฟเกินค่าที่เราเซตไว้ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกของตัว Magnetic กันก่อนดีกว่านะครับ Magnetic แต่ละรุ่นมองภายนอกนะครับ จะต่างกันบ้างก็แค่ขนาด คือขนาดเล็ก ขนาดกลาง และก็ขนาดใหญ่นะครับ กับหน้าสัมผัสการรองรับกระแสที่แตกต่างกัน ตามสเปคที่ตัวของเขากำหนดมานะครับ ส่วนคอยที่รับแรงดันไฟเลี้ยง ก็ไม่เท่ากัน เช่นตัวอย่างนี้นะครับ เป็นคอย หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วบางรุ่นเขาก็ยังผลิตออกมาเพื่อใช้กับไฟกระแสตรง ดี ซี เช่น สิบสอง โวลต์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี และ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ส่วน Magnetic Mitsubishi รุ่น เอส เอ็น สองศูนย์ ตัวนี้ แรงดันไฟเลี้ยงคอยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี ห้าสิบ เฮิรตซ์ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี หกสิบ เฮิรตซ์ การที่จะใช้ Magnetic ทำงานนะครับ ก็จะต้องนำไฟฟ้าที่เขาเรียกกันว่าไฟเลี้ยงนะครับ มาเข้าตรง เอ หนึ่ง นะครับ ใช้สายลาย ส่วนสายนิวตรัลนะครับ สาย N มาเข้าตรง เอ สอง ตรงนี้นะครับ หรือสลับตำแหน่ง L ไป N N ไป L ก็ได้นะครับ เพราะเป็นไฟ เอ ซี กระแสสลับครับ แล้วตรงลูกศรสีแดงนี้นะครับ สามช่องนี้ภายในจะเป็นหน้าสัมผัสคอนแทคหลัก เมื่อเราจะใช้งานก็คลายน็อตสามตัวนี้นะครับ แล้วก็นำสายไฟมาเสียบเข้าไป แล้วขันสกรูล็อกให้แน่น อย่างเช่นว่าเราจะใช้ระบบไฟฟ้าสามเฟสนะครับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ย สามสายก็มาเข้าตรงนี้เลยนะครับ ขาเข้าเนี่ย แอล หนึ่ง เนี่ย ตรงนี้ แล้วก็ แอล สอง แอล สาม เขาจะเขียนบอกไว้ค่อนข้างละเอียดเลยแหละนะครับ ส่วนขาออกก็ข้างล่างนี้นะครับ สามช่อง ที หนึ่ง ที สอง แล้วก็ ที สาม ส่วนไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สาม สายนะครับ ไม่ทราบว่าบางท่านเคยเห็นของจริงไหม ที่ผมเคยเห็นมา ก่อนที่จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สาม สายนี้ ก็คือไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ของเรานี่แหละนะครับ สาม สาย แล้วก็มาผ่านหม้อแปลง แล้วก็แปลงไฟลดแรงดันมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สาม สายนะครับ ส่วนถ้าเช็คเทียบกับ นิวทรัลก็เฟสละ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ถ้าเข้าสายไฟก็เข้าก็เหมือนกัน เพราะเขามี สาม สายนะครับ การต่อจะคล้ายกัน จะ หนึ่งร้อยสิบ หรือว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สาม สายก็เข้าเหมือนกัน ส่วนขาออก output ก็จะออกตรงๆเลยนะครับ สาม ช่องนี้ แล้วส่งไฟไป Overload Relay Overload Relay ก็จะส่งกระแสไฟต่อไปยังโหลดต่างๆ อาจจะเป็นมอเตอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจะนำไปใช้งาน แล้วเมื่อใดที่เราดัดแปลงการใช้งานนะครับ เราจะนำไฟบ้านของเรา สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย สองสายเนี่ยมาเข้ามาใช้งานก็สามารถทำได้นะครับ เพียงนำไฟมาผ่านหน้า contact หลัก จะเข้าได้ตามภาพนี้เลยนะครับ ขาเข้า L เข้าตรง แอล หนึ่ง N เข้าตรง แอล สาม นะครับ หรือจะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ จะเหลือ spare ไว้ใช้งานเฟสกลางอีกหนึ่งช่อง ขาออกก็ตรงช่อง ที หนึ่ง กับ ที สาม นะครับ เหลือ spare หนึ่งช่องเฟสกลาง หรือเราอาจจะประยุกต์ดัดแปลงนำไฟกระแสตรง ดี ซี มาผ่านหน้าสัมผัสหลัก ก็ยังได้ไม่ผิดนะครับ สามารถใช้งานได้เลยแหละ เคยมี เอฟ ซี ถามกันมาบ่อยเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยตอบไปว่าสามารถใช้ได้นะครับ มาดูตรงลูกศรชี้ซ้ายมือก่อนนะครับ ตรงเลข สิบสาม เอ็น โอ ตรงเลข สิบสี่ เอ็น โอ นะครับ ตรงนี้เป็น contact ช่วยชนิด เอ็น โอ normally open ปกติเปิดวงจรไว้อยู่นะครับ แมกเนติกบางรุ่นอาจจะมี contact ช่วยมากกว่า หนึ่ง ชุด เช่น สอง เอ็น โอ และ สอง เอ็น ซี นะครับ ถัดไปมาดูทางขวามือของลูกศรชี้ตรงเลข ยี่สิบเอ็ด เอ็น ซี ตรงเลข ยี่สิบสอง เอ็น ซี กันต่อนะครับ ตรงนี้เป็น contact ช่วยชนิด เอ็น ซี normally close ปกติปิดวงจรไว้อยู่นะครับ หรือว่าแมกเนติกบางรุ่นเนี่ยอาจจะมี contact ช่วยมากกว่า หนึ่ง ชุด เช่น สอง เอ็น ซี สอง เอ็น โอ การเสียบใช้งานก็คลายสกรูตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรชี้ แล้วใส่สายเข้าไป ข้างบนคือ Input ข้างล่างคือ Output นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือว่าหน้า contact หลักเนี่ยสกรูจะโตกว่า ส่วน contact ช่วยนะสกรูจะเล็กลงนะครับ เราอย่าสับสนนำไปใช้งานไม่ถูกต้องนะครับ ถ้า contact ช่วยไม่พอใช้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาเพิ่มได้นะครับ เมื่อจะใส่ใช้งานก็ให้นำกลไกของชุด contact ช่วยเนี่ยมาเสียบเข้าใช้งานตรงลูกศรชี้ตรงกลางนี้นะครับ มันมีสล็อตช่องตรงนี้เนาะนะครับ คือเขาจะทำงานพร้อมกับแม็กเนติกเวลาที่ contact ดูดทำงานยุบตัวลงนะครับ และตรง เอ ซี ขีดหนึ่ง ไอ ที เอช สามสิบสอง แอมป์ตรงนี้นะครับ คือเขาจะบอกหน้าสัมผัสหลัก เขาจะรับกระแส Continue ต่อเนื่องได้สูงสุด สามสิบสอง แอมป์ ต่อไปเรามาดูสเปครายละเอียดของตัว Magnetic กันต่อนะครับ ตรงนี้เป็นการดูแบบจุดที่สำคัญนะครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมตรงนี้เป็นตัวย่อ สอง ชนิดนี้นะครับ ที่ผมดูบ่อยๆ สอง ชนิดนี้จะต้องรู้นะครับ อันบนเป็น เจ ไอ เอส คือ Japan Industrial Standard นะครับ เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่น อันล่างรองลงมาเป็น ไอ อี ซี คือ International Electrotechnical Commission นะครับ เป็นมาตรฐานสาขาอิเล็กทรอนิกส์ระดับสากล ต่อไปเป็นประเภทของการเลือกแมกเนติกใช้งานนะครับ เป็น Utilization Category นะครับ ตรง เอ ซี ขีดหนึ่งเนี่ย ผมก็แปลออกมาคร่าวๆนะครับ เป็นโหลดทั่วไปนะครับ ประเภทมีค่าเหนี่ยวนำน้อย หรือโหลดที่เป็นฮีเตอร์เกี่ยวกับเครื่องทำความร้อนนะครับ แมกเนติกบางรุ่นจะเขียนไว้ เอ ซี ขีดหนึ่ง แล้วก็สังเกตดูก่อนใช้งานนะครับ ส่วน เอ ซี ขีดสาม เนี่ย เหมาะกับการใช้งานเกี่ยวกับมอเตอร์ เคสสตาร์ท เกี่ยวกับการทำงานระบบ Induction Motor นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย เอ ซี ขีดสาม เขาจะเน้นการใช้งานเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ เห็นไหมครับว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมดูตรงลูกศรนะครับ เจ ไอ เอส กับ ไอ อี ซี นี้นะครับ ดูตรงนี้เขาจะเขียนไว้ ถ้าอยู่ตรงไหนก็หาดูให้เจอตรงนี้นะครับ ต่อไปมาดูตรง ไอ ที เอช สามสิบสอง แอมป์นี้นะครับ คือตรงนี้เขาจะบอกว่าหน้าสัมผัสหลักเนี่ย เขาจะทนกระแส continue ต่อเนื่องได้ สามสิบสอง แอมป์นะครับ แมกเนติกบางรุ่นจะเขียนไว้ที่หน้าแม็กเลยนะครับ บางรุ่นก็เขียนไว้ข้างๆนะครับ ส่วนอันนี้ สามสิบสอง แอมป์นี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ สามารถดูตรง ไอ ที เอช นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าแมกเนติกนั้นเขาจะทนกระแสได้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปดูตรง เอ ซี ขีดสาม นะครับ คือตรงนี้เขาจะบ่งบอกว่าเหมาะกับการใช้งานเกี่ยวกับมอเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ดูแรงดันก่อนเลยนะครับว่าเราจะใช้ไฟกี่โวลต์ในการนำมาเข้าแม็กเนติกตัวนี้นะครับเช่น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์เนี่ยมันก็จะครอบคลุมระบบ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เช่นกันนะครับ ถัดไปก็ ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับดูดูย่านนี้นะครับดูตรงลูกศรชี้นี้ และต่อไปก็ดูตรงกิโลวัตต์แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่ามอเตอร์ที่เราจะนำมาใช้งานต่อเนี่ยกี่กิโลวัตต์นะครับ กระแสเท่าไหร่ก็มาดู เจ ไอ เอส นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ใช้ สี่ กิโลวัตต์ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ก็ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ ส่วน ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์ก็ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ แล้วมาต่อตรง ไอ อี ซี นะครับ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ก็ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ก็ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ห้าร้อย โวลต์ก็ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ หกร้อยเก้าสิบ โวลต์ก็ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ เนี่ยมันจะมีไม่กี่อย่างหรอกที่เลือกดูก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับ ครับก็ควรดูสเปคข้างตัวแมกเนติกให้เข้าใจก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ จะได้ไม่เสียเงินซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าซ้ำซ้อนนะครับ มาตรฐานของ เจ ไอ เอส กับ ไอ อี ซี จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ สามารถดูตรงไหนก็ได้ แต่ส่วนตัวผม ผมจะดูตรงที่ค่ามอกของ เจ ไอ เอส ครับ เพราะค่าที่ประมาณออกมาจะเป็นค่าที่ต่ำๆไว้ก่อน คลิปความรู้วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วผมยังมีสเปคแมกเนติกอีก สาม รุ่นมาให้ดูกันนะครับ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ เมื่อจบคลิปนี้แล้วก็ไปซูมดูรายละเอียดย้อนหลังกันได้นะครับ จะได้เพิ่มเติมทักษะความรู้ให้มีความชำนาญและรู้จริงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใคร กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ